สวัสดีค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับกิจกรรมแต๊งเทคนะคะ เอกจริงของเราโอ้โหดูบรรยากาศ เลิศจริงๆของทงของเทคนี่มาหอบกันมาทางบ้านนะคะต้องขอบคุณพี่ๆเทคชั้นปีของเรานะคะที่ดูแลเราเป็นอย่างดี
ไปครับเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ความรู้สึกของเพื่อนๆในคณะครับ
เอาใครก่อน
มาครับตามมาตามมา วันนี้ครับเราจะมาสัมภาษณ์ lead dance ครับกีกี้ครับ
ดีเจค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะนิกกี้ค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างครับกับ วันนี้ครับมีการโชว์
กิจกรรมวันนี้
lead dance แล้วก็ได้รับของ
เหนื่อยมากค่ะแล้วก็แบบดีใจมากเลยค่ะที่พี่แบบทำอะไรทุ่มทุนกันให้กับเราขนาดนี้
งอ
แต่รู้สึกเหนื่อยมากจริงลูกนนท์เหนื่อยไหมคะ
เหนื่อยมากอ่ะ
แต่วันนี้ lead dance ทำเต็มที่มากดีมากเลย
ใช่นั่นเลิศจริง โอเคค่ะขอบคุณมิกกี้ค่ะ นั่งค่ะแจกขนมไปค่ะ สัมภาษณ์พี่บ้างนะคะ
สัมภาษณ์พี่บ้างครับ
สัมภาษณ์พี่บ้างนะคะพี่เหมียวรู้สึกยังไงกับกิจกรรมวันนี้คะ ค่ะ โอเคค่ะขอบคุณพี่เหมียวอะไรนะคะ ได้ค่ะขอบคุณพี่เหมียวค่ะไปต่อกันค่ะ ใครบ้าง
เฮ้ยเดี๋ยว
อีเฮียมันไม่ได้อยู่กิจกรรมหรอก
อะไร
ขอถามสโมเลยค่ะออส ออสคะนุสโมวันนี้รู้สึกยังไงกับกิจกรรมวันนี้คะ
สัมภาษณ์
ค่ะ โอเคค่ะขอบคุณค่ะได้ขนมเยอะไหมได้ขนมเยอะไหม อ๋อแต่ขนาดนิดเดียวนะเนี่ยขนาดนิดเดียวนะคะ โอเค ขอบคุณค่ะ ใครอีกใครอีกพักก่อนก็ได้
ไปหาเบียร์ไหมไปหาเบียร์ไหม
เดี๋ยวเอาเราไปดูเอกอื่นกันบ้างนะคะเมื่อกี้เราดูเอกจีนไปแล้วไปดูเอกที่ไหนเบียร์ไหม
เอกจิโน
ถามหน่อยนะคะวันนี้รู้สึกยังไงกับกิจกรรมวันนี้คะเบียร์คะ
วันนี้สนุกมากเลยครับ
ถือเองถือเอง
วันนี้สนุกมากเลยครับ
อย่าเอาฟันเฉาะไม้
Facebook วัชรพงษ์เข็มแก้วครับ LINE เบียร์ _nz ครับ IG เบียร์ _nz เหมือนกันครับ
พูดใส่ไมค์พูดใส่
follow มา follow มาเฮ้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 
โอเคค่ะ ไปไหนต่อ
เป็นรายการ เป็นรายการอะไรก็ได้เนาะ
ก็วันนี้เราก็เอาบรรยากาศกิจกรรมนะคะมาฝากเท่านี้เนาะแล้วเดี๋ยวยังไงเราคอยดูบรรยากาศกันอีกต่อไปนะคะขอบคุณพี่ๆอีกครั้งหนึ่งนะคะเนาะ
เราจบรายการเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอ้
โอปากเยล่ะ โอเยโป ปาก
พี่โรสฉันมีคลิปเธอ
โตปากกา
สวัสดีครับ